สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะชวนท่านมาพูดคุย ถึงเรื่องเข็มสักโบราณกันนะครับ เข็มสักโบราณเนี่ยที่ใช้สัก อักขระเลขยันต์ตามร่างกายเนี่ยแหละครับ คือในช่วงสมัย โบราณเนี่ยหรือว่าช่วงยุค ปี 2500 ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ความเจริญเนี่ยก็ยังไม่มีมากมายอะไรนักหนานะครับ ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านจึงคิดการทำเข็มสักขึ้นมานะครับ ก็ ด้วย วัสดุใกล้ตัวเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ส่วนมากก็จะใช้ ก้านร่มเนี่ยแหละครับ ก้านร่มที่เรากางกันแดดกันฝนนี่แหละครับ นำมาทำเป็นเข็มสักกัน และก็อีกอย่างนึงก็คือ เสาอากาศหนวดกุ้งของทีวีหรือว่าของวิทยุในสมัยก่อนเนี่ยแหละครับ นำมาฝนเข้าให้มันแหลมๆแล้วก็ใช้ทำเข็มสักนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำง่ายถึงขนาดนั้นนะครับ ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็ เคยบอกเอาไว้ว่าการทำเข็มสักด้วยก้านร่มเนี่ย ก็ถือว่าเข้มขลังนะครับ แต่ว่าจะต้องบรรจุพุทธคุณลงไปในเข็มสักนะครับ ก็ผมก็จะมีอยู่เล่มหนึ่งนะครับ เข็มสักเนี่ย นะครับ ก็จะ ทำไว้นานแล้วนะครับ ก็จะยาวหน่อย อันเนี้ยทำด้วยเสาอากาศทีวีนะครับ เป็นเนื้อสแตนเลสเลยนะครับ ก็กรรมวิธีในการทำเนี่ย ก็คือ นำเสาอากาศหรือว่าก้านร่มเนี่ยนะครับ นำมาตีตรงปลายนะครับ นำมาตีตรงปลายนะครับ ให้แบนก่อนนะครับ พอแบนเสร็จแล้วก็จะฝน ใช้หินลับมีดเนี่ยครับ ฝนสองข้างให้เท่ากันให้ปลายมันแหลมเนี่ยครับ เนี่ยครับ จะเป็นปลายแหลมเนี่ยปากจะเหมือนปากกานะครับ ฝนให้แหลมเสร็จแล้วก็ บีบ ปลายเข็ม ให้มันเข้าไปหากันเนี่ยครับ มันก็จะแหลมคมแล้วก็เจอตรงช่วงนี้มันก็จะห่าง ตัวเนี้ยก็สำหรับเอาไว้ จุ่มน้ำหมึกนะครับ เนี่ยมันจะไว้ดูดน้ำหมึกเวลาเราจุ่มแล้วก็สักเนี่ยครับ ส่วนกรรมวิธีในการ ทำเข็มสักอย่างเนี้ย ก็ไม่ใช่ของง่ายนะครับที่อยู่ๆจะมาทำเนี่ย เป็นเอาก้านล่มมาทำหรือว่าเอาเสาทีวีหนวดกุ้งมาทำเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยด้าน ในของ ก้านล่มหรือว่าเสาอากาศหนวดกุ้งเนี่ยครับ ก็จะบรรจุด้วยตะกรุดนะครับ ด้านในเนี่ยจะเป็นตะกรุดดอกเล็กๆหลายๆดอกเนี่ย ม้วนทำด้วยโลหะนะครับตะกรุดโลหะ ก็จะใช้แผ่นยันนะครับ แผ่นทองเหลืองทองแดงหรือว่าแผ่นโลหะใดๆก็ได้นะครับนำมาจานยัน ยันที่นิยมจานกันก็คือ ยัน ยันประสูติ ยันตรัสรู้และยันปรินิพพานนะครับเป็นยันดวงของพระพุทธเจ้านะครับ สามอันเนี้ยครับ ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับ นำมาบรรจุเข้าไปและก็จะ มียันมงกุฎพระพุทธเจ้า บรรจุอยู่นะครับ อีกยันหนึ่งก็คือยันเกาะเพชรพระพุทธเจ้านะครับ สำหรับยันต่างๆเนี่ยเราก็สามารถลงมาบรรจุข้างในนี้ได้นะครับเพื่อให้เหมือนกับเป็นการถ่วงน้ำหนักไปในตัวแล้วก็สร้างอำนาจพุทธคุณในเข็มสักเนี่ยครับ เข็มสักแบบเนี้ยถือว่าเป็นเข็มสักที่โบราณอาจารย์เนี่ยท่าน ได้ สร้างกันมานะครับ ก็จะใช้วิธีนี้ส่วนสมัยปัจจุบันเนี่ย เข็มสักเนี่ยอาจารย์ส่วนมากก็จะไปจ้างลงกลึงเอานะครับ ลงกลึงก็จะใช้สแตนเลส ท่านในก็จะตันนะครับ แต่ว่าก้านล่มหรือว่าเสาอากาศทีวีเนี่ยด้านในมันจะกวงก็จะสามารถบรรจุตะกรุดลงไปได้นะครับ ลงบรรจุตะกรุดลงไปได้ด้านในเนี่ย ก็เท่ากับเป็นการถ่วงน้ำหนักนะครับแล้วก็ตรงหัวเนี่ย ก็จะใช้ โลหะกลึงนะครับเป็นทองเหลืองกลึงเพื่อถ่วงน้ำหนักอีกทีนะครับ เนี่ยครับ ทองเหลืองกลึงเอาแล้วก็ จะสานหรือไม่สานก็ได้ครับอันนี้ผมก็ถักเอาไว้ เข็มสักเล่มนี้ผมทำมานานนะครับตั้งแต่สมัยที่เรียนกับครูบาอาจารย์ใหม่ๆท่านได้ประสิทธิ์วิชาให้เนี่ย ผมก็ได้ทำในตอนนั้นนะครับ ทำแล้วก็เก็บไว้บูชานานแล้ว พุทธคุณของเข็มสักเนี่ยถ้า เราสร้างแบบถูกต้องนะครับ เนี่ยอาจจะเป็นพุทธคุณที่ สุดยอดที่เข้มขลังครับ ก็คล้ายๆกับมีดหมอนะครับพุทธคุณในเนี้ยเพราะว่า ในตัวเข็มสักเนี่ยเราบรรจุ ด้วยตะกรุดก็ หลายๆพยัญนะครับบรรจุลงไปได้ หลายๆพยัญเลยเนี่ยในนี้ผมก็บรรจุเอาไว้ก็หลายยันเหมือนกันนะครับ ทำ เป็นเนื้อเป็นโลหะแผ่นโลหะมาจานอักขระเลขยันต์แล้วก็ม้วนให้เท่ากับ ไอ้ท่อเนี่ยครับมันก็เหมือนกับท่อก้านล่มหรือว่า ท่อไอ้เสาอากาศทีวีนะครับเนี่ยครับข้างในมันก็จะกวงเนี่ยครับ เนี่ยดู เห็นไหมครับจะกวงอยู่แต่ตัวเนี้ยผม บีบเข้ามาเป็น หัวแหลมเป็นเข็มแล้วเนี่ยแหลมเปรี้ยวเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นพุทธคุณคล้ายๆกับมีดหมอนะครับสรรพคุณในการใช้ก็เหมือนกัน ผู้ที่มีวิชาอาคม ที่ แทงฟันไม่เข้าเนี่ยครับ ทำไมเจอเข็มสักเนี่ยมันต้องเข้าทุกรายนะครับ สมัยโบราณเนี่ยแหละครับก็คือการบรรจุแล้วก็การปลุกเสกเข็มแบบโบราณนะครับ เข็มแบบโบราณเนี่ยก็ ครูบาอาจารย์ ต่างๆก็สามารถทำเองได้นะครับทำเอาไว้ใช้เองได้ไม่ต้องไปจ้างโรงงานเอานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเข็มครู เข็มหนึ่งนะครับ พุทธคุณเนี่ย ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ แทนมีดหมอได้เลย คนที่หนังเหนียวสักยันต์มาเหนียวเหนียวเนี่ย โดนเข็มสักเข้าไปเนี่ย ปึ๊กเดียวนะครับ เข้านะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เข้า เนี่ยครับคือพุทธคุณของเขาสามารถคุ้มครองป้องกันภัย แล้วก็รักษาหรือว่า ใช้ ขับไล่ภูตผีปีศาจก็ได้นะครับ ก็คือเข็มครูเนี่ยแหละครับเราสร้างเข็มครูขึ้นมาเนี่ย สักเล่มหนึ่ง ก็เอาไว้บูชาเนี่ยแหละครับไม่ต้องไปสักให้ใครหรอกส่วนถ้าจ้างโรงงานทำเนี่ยเราก็สามารถบรรจุได้นะครับก็ สั่งช่างเนี่ยให้เขาเจาะรู ตรงหัวเนี่ยครับเจาะรูเข้าไปให้มันลึกหน่อย แล้วเราก็จะสามารถที่บรรจุ ตะกรุดเข้าไปได้นะครับแล้วก็หัวถ่วงเนี่ย ก็ให้เขากลึงมาเป็นเกลียวเอาครับ ใช้กลึงเกลียวเอาก็จะสะดวกดีนะครับด้านในก็จะบรรจุด้วยตะกรุดได้ครับ แล้วก็ ถ้าเราใช้เป็นมวลสาร พวกผงพุทธคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับบรรจุเข้าไปเนี่ย นะครับ เข็มนี้ผมก็ทำไว้นานแล้วครับ ยาวมากก็ยาวประมาณ เกือบเมตรนะครับ ก็เกือบเมตรได้ นะครับ ก็ใครที่ อยาก ที่จะทำเข็มคูเอาไว้ใช้เองเนี่ยก็ลองทำดูนะครับ ทำเองปลุกเสกเอง แล้วก็เอามาสักให้สา ศิษยานุศิษย์เนี่ย ก็จะเข้มขลังมากขึ้นเลยนะครับ ตำรับตำราเนี่ยที่ผมมาบอกกล่าวเนี่ยผมก็ได้เรียนมาจากครูบาอาจารย์ ของผมนี่แหละครับ จะได้ก็นำมาบอกกล่าวให้ท่านได้รับทราบกัน เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็คลิปหน้าๆผมก็จะมี อะไรที่ให้ท่านชม หรือว่าจะมาคุยกันเนี่ยก็ ค่อยคอยติดตามผมเอาไว้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาท่านแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ผมขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ